ท่านแรกถามว่าไม่เข้าใจที่อธิบายว่า จาคะบริจาคแล้วไม่หวังผลในทานเมื่อเป็นเช่นนั้น เวลาทำบุญจะอุทิศส่วนกุศล บุญกุศลก็จะ ให้ตั้งจิตมั่นอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญกุศลแล้วจะได้ถึงผู้ล่วงลับนั้น ความจริงแล้วจะทำอย่างไรให้ผู้ล่วงลับ ในส่วนได้ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราตั้งใจไว้ครับ
ก็เนี่ยมันก็ยังผูกพันในภพไง ผูกพันในญาติผูกพันนั้นแล้วมันจะหลุดพ้นยังไงนี่พระเจ้าจะเอาหลุดพ้น จาคะ การให้ที่วางจิตแบบนี้ เพื่อต้องการปรินิพพาน ไม่ใช่เพื่อญาติเราได้ญาติมีกี่คนนับไหวไหม พ่อเรามีกี่คนพระเจ้าบอกเอาดินมาปั้นเป็นพ่อเนี่ย ดินหมดโลกก่อน โยมอุทิศให้พ่อคนที่แล้ว แล้วพ่อคนโน้นน่ะพ่อชาติโน้นน่ะแล้วชาติโน้นชาติโน้นชาติโน้นโยมไม่ทำไหม หมดไหมโอ้ย กังวลนะห่วงใยผูกพันอาลัยอาวรณ์ ไม่หลุดพ้นก็มาเกิดอีกแล้วกันอย่างเงี้ย เขาจะเอาหลุดพ้นก็จะปรินิพพานเขาไม่มากังวลแล้วเรื่องพวกนี้ ไปหวังอะไรนั่นโน่นนี่ใช่ไหม นั่นแหละ ดังนั้นเรา เรื่องพวกนี้มันเรื่องแบบ ถ้าเทียบกับการปรินิพพานมันไม่มีสาระเลย มาห่วงใยมาอะไรแล้วเราก็ยังต้องเกิดอีก ตรงนี้ปล่อยวางไปเลย ดังนั้นการให้ก็คือการสละละขาดตัวเราก็ต้องตายตัวเราก็ต้องทิ้ง นะจะมากังวลอะไรกับคนอื่นคนโน้นคนนี้นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วถ้าโยมได้ดู พระสูตรเรื่องที่ตรัสกับชานุโสนี มันก็อยู่ที่ทานที่เราให้เนี่ย แค่ไหน นะ ให้กับ ให้อย่างไรมีคนรับไม่มีคนรับ ให้ทานไม่มีผู้รับเลยนะก็ได้กับเปรตเท่านั้นภพอื่นไม่ได้ อาจารย์นุโสนีก็คิดว่า คนให้เสียคนรับได้แต่พระเจ้าบอกคนให้ไม่ไร้ผล อย่างเงี้ย ใครรู้จริงในเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเรามีแต่สละละวางออกไป เรากำลังมาเรียนรู้เรื่องการปรินิพพานการไม่ต้องเกิดอีก ทำไมไม่ต้องการเกิดอีกเพราะถ้าเกิดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนี่ย เมื่อเช้าอ่ะ ก็เกิดอีกต้องได้นรกอีกอ่ะ โยมจะเอาไหมล่ะ 99.99% น่ะ ดินในมหาปฐพีอ่ะ ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยต่อ นี่ควรกลัวตรงนี้มากกว่า คนตายไปแล้วเขาก็มาช่วยอะไรเราไม่ได้ โยมอุทิศบุญตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ได้ช่วยให้โยมปรินิพพาน แล้วคนโน้นก็ไม่ได้ได้บุญอะไรมากมาย ได้เศษเศษนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีการคุ้มค่ากันเลย อย่างเงี้ย ดังนั้นโยมต้อง ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าจะเอาอะไรนี่เกิดมาเอาอะไรเกิดมานั่งเอาการอุทิศเหรอ แล้วมันได้ผลเยอะไหมอย่างเงี้ยมันแทบไม่ได้ผลเลยมันนิดนึง จะว่าไม่ได้ผลก็ไม่ได้แต่ได้น้อยนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วจะไปนั่งเก็บเหรียญสลึงเอาอยู่อย่างนั้นนะ ดังนั้นต้อง พิจารณาดีๆนะ ถ้าโยมเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วได้แค่นี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหม ธรรมวินัยนี้ผู้เจ้าตรัสรู้ไม่ได้มาตรัสรู้แค่นี้แค่อุทิศบุญนี่มัน ไร้สาระมากนะ การแผ่เมตตายัง ได้มากกว่ามหาศาล โยมแผ่เมตตาเนี่ย ชั่วเวลา น้ำนมโคหยดหนึ่งหยด มีมากอานิสงส์มากกว่าคนให้ทานด้วยน้ำนมโค100 หม้อ พระเจ้าก็เปรียบเทียบเอาไว้หรือแม้ชั่วการเพียงชั่ว เวลาสูดดมของหอม มากกว่าพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ยนะแจกทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเยอะแยะไปหมดเลย ให้ทานกับอรหันต์100 องค์ เจริญเมตตาช่วยเวลานิดเดียวยังได้มากกว่าเลย นี่คือ ความรู้ที่โยมยังไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปก็ มีแต่ความรู้เก่าๆก็มุ่งอยู่แต่อันเนี้ยจมอยู่แต่อันเนี้ย พระเจ้าจึงบอกว่าคุณธรรมของ ปริพาชกหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่สอนมาเนี่ยมันเพียงแค่น้ำสองสามหยด แต่คุณธรรมคุณประโยชน์ที่เราจะได้รับในธรรมวินัยเนี่ย เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรมันยิ่งใหญ่กว่ากันเยอะ เราเอาเวลาเอาความรู้เอาความเพียรของเรานะมาเพียรตรงนี้ดีกว่า เพียรในการที่จะ หลุดพ้นในการที่จะได้ความรู้เป็นมรรคเป็นผล ความรู้ตรงนี้ไม่ต้องการพื้นฐานอะไรต้องการฟังเวลานี้ให้เข้าใจ จบแล้วไม่ต้องมีพื้นฐาน ไม่ต้องจบด็อกเตอร์มาไม่ต้องคุณมีตาไหมมี ตากระทบรูปแล้วมีสุขใจมีไหมทุกข์ใจมีไหมเฉยๆมีไหมมี มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ทุกคนมีไง พระพุทธเจ้าพูดในสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แล้วมาทำความเข้าใจ เพราะตัวเราเองเนี่ย ไม่เคยทำความเข้าใจกับตัวเอง ผัสสะกระทบแล้วเกิดอะไรมั่งยังตอบไม่ได้เลย มันเรื่องของตัวเราเองแท้ๆแต่พอพระเจ้าบอกมาปุ๊บเออใช่ใช่ใช่เราก็มี แต่สรุปเองสรุปไม่ได้ นะ เนี่ย พระเจ้าท่านก็ดูจิตของท่านเอง ดังนั้นอย่างท่านดูจิตของท่านเองท่านก็เห็น ว่าจิตของท่านเนี่ยวนเวียนไปวนเวียนมาเนี่ย แล้วมันเป็นยังไงท่านก็สรุป เราสรุปได้ไหมยังไม่ได้เนี่ย ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังท่านบอกก็ ยังงงต่อไป ท่านก็บอกว่า จิตของเราเนี่ยหรือวิญญาณเราเนี่ย จะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง ดูซิจริงไหมเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย มันรู้ลมเนี่ยรูป หลุดไปคิดอดีตเนี่ยไปสัญญาละ หลุดไปปรุงอนาคตไปสังขารละ หลุดไปรู้สึกพอใจไม่พอใจเนี่ยสุขทุกข์ไปเวทนาละ กลับมาลมมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ไม่เลยไปจากสี่ธาตุนี้ไปได้ เห็นไหม นี่ดูพระเจ้าสรุปเนี่ย ท่านก็เรียกสี่ธาตุนี้ว่าจัตตโสวิญญาณทิติโย จัตตโสคือสี่วิญญาณก็คือวิญญาณทิติที่ตั้งคือที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณสี่ ทุกคนมีเหมือนกันหมดเลย เห็นนะพระเจ้าเจออะไรที่มันอัศจรรย์มันสุดยอดมันเป็นมาตรฐานเดียวของโลกนี้ทั้งหมดเลย คุณจะตระกูลสูงตระกูลต่ำคุณจะจนคุณจะรวยคุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็ตาม จิตคุณจะเป็นอาการอย่างนี้หมด นั่งสังเกตดูตัวเองให้ดี พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้ฉลาดในวาระจิตของตน พระองค์ฉลาดในวาระจิตของพระองค์พระองค์ก็ฉลาดในวาระจิตของคนอื่นเหมือนกันคนอื่นก็เป็นอย่างนี้ ท่านจึงบอกธรรมะของท่านเนี่ยอากาลิโกใช้ได้หมดกับทุกคนทั่วโลกธาตุเลย เทวดาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน สัตว์นรกก็เป็นอย่างนี้เดรัจฉานก็เป็นอย่างนี้ เนี่ย แล้วอดีตก็เป็นแบบนี้ มนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาในอดีตเทวดาทั้งหลายที่เกิดมาในอดีต ที่ตั้งวิญญาณก็จะมีแค่สี่ คุณจะคิดไปยังไงก็ตามคุณมีแค่สี่อาการเนี่ย ในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดกาล สัจจะความจริงตรงนี้ มันยิ่งใหญ่กว่าเยอะ รู้ตรงนี้หลุดพ้นได้ ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นเลย